โอ้น้ำมัน
คราบน้ำมัน
ในวันที่สถานการณ์ของแก๊สที่บ้านเราเนี่ยมีปั๊มแก๊สเนี่ยเปิดมาระดับ สิบ ปี สิบห้า ปี สิบแปด ปีแล้วเนี่ยบางทีมันจะมีเศษเหล็กมันจะมีน้ำมันอยู่ในระบบทั่วไปเนี่ยจะใช้เป็นกรองเนี่ยก็จะเห็นชินตาก็เป็นกรองมีเนียมนะครับภายในก็จะมีกระดาษไม่ได้ดักน้ำมันอะไรมากและผมกำลังอยากแนะนำว่าพี่ๆที่กำลังจะติดตั้งใหม่เนี่ยอยากให้ใช้ขั้นต่ำเป็นกรอง Certools ข้อดีของมันก็คือว่ามันจะสามารถดักน้ำมันได้ แปดสิบ ซีซีเลยมีตัวเนี้ยเป็นกงจักรทำให้น้ำมันมันไหลออกด้านนอกพอมันไหลลงไปข้างล่างเสร็จปุ๊บมันจะมีเนื้อแก๊สที่สะอาดและตัวกรองแก๊สตัวเนี้ยเขาใช้เป็นไฟเบอร์กลาสนะครับไม่ใช่เป็นกระดาษด้วยการที่มันเป็นไฟเบอร์กลาสมันจะทำให้ flow rate แรงดันไม่ drop เวลาที่เหยียบคันเร่งมันอาจจะทำให้แรงดันหม้อต้ม drop แต่พอใส่ตัวนี้ครับแรงดันหม้อต้มจะไม่ drop เพราะว่ามันใช้ตัวที่เป็นไฟเบอร์กลาสกรองได้ไมครอนละเอียดกว่าแต่อากาศผ่านได้ดีกว่าแล้วก็เป็นตะข่ายผมแนะนำว่าในไหนจะทำแล้วนะครับถ้าเกิดได้ติดตั้งใหม่ผมก็แนะนำว่าใส่ของที่ดีลงไปในรถตั้งแต่วันแรกเวลาที่พี่วิ่งไปแต่ละกิโลเนี่ยความแม่นยำในการจ่ายเชื้อเพลิงมันจะแม่นยำขึ้นมันคือตัวท็อปสุดของกรองกลางสายในยุคปัจจุบันที่มีและการทำงานของกรองตัวนี้ครับหน้าที่เนี่ยก็คือว่าเวลามันมีแก๊สเข้ามาปุ๊บเนี่ยครับด้านข้างหลังเนี่ยนะครับมันจะมีระบบที่พาก๊าซเข้ามา พอเนื้อก๊าซเข้ามาเป็นไอปุ๊บเนี่ยมีการเป็นน้ำมันมาผสมด้วยมันออกแบบให้เหมือนกับเป็นทางไหลของน้ำมันมันจะมาตกที่ขอบด้านข้างของตัวกรองแล้วน้ำมันจะค่อยๆไหลลงไปตรงกรองที่ปิดเนี่ยครับสังเกตว่ามันจะมีรูอยู่สี่รูตรงเนี้ยพอมันลงด้านข้างเนี่ยน้ำมันจะลงไปที่รูด้านนี้ตัวกรองเนี่ยผมผ่าให้ดูนะครับแต่ว่าในความเป็นจริงมันจะมาแบบนี้ก็คือมันจะมีพลาสติกในการคุมด้วยดังนั้นเวลา น้ำมันมันสวิงไปโดนขอบมันไหลลงไปเวลามันถูกตีขึ้นมามันจะถูกดักด้วยอันนี้อีกชั้นหนึ่งเพื่อปกป้องให้น้ำมันไม่โดนตัวกรองดังนั้นเวลาที่มันลงไปปุ๊บเนี่ยแก๊สสะอาดจะผ่านเข้าที่ช่องนี้และขึ้นมาด้านบนถูกออกไปนี่คือ การที่เราจะกรองได้ค่อนข้างสมบูรณ์ทั้งน้ำมัน และเศษเหล็ก